หลังจากจบงานแถลงข่าวนะครับคุณเกริกชัยคุณโทผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณวทัญญาวงศ์ภาษีผู้จัดการทีมรวมถึงโค้ชโย่งวรวุฒิ ศรีมะฆะนะครับถึงความพร้อมในการแข่งขันรายการนี้กับเป้าหมายสำคัญคือการเป็นแชมป์กลุ่มก็อยากจะให้แฟนๆนั้นติดตามและก็ช่วยเชียร์เขาตั้งแต่วันพุธนี้จนถึงวันอาทิตย์ติดตามได้จากการสัมภาษณ์ของคุณเกริกชัยคุณโทครับ
ขอบคุณคุณวรปัตรนะครับ วันนี้เรามาคุยความพร้อมนะครับของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ วันนี้อยู่กับทางมาดามเดียนะครับ คุณวัฒนยาวงศ์โอภาสีนะครับ แล้วก็ทางโค้ชโย่งวรวุฒิ ศรีมะฆะนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ คำถามแรกครับ ถามทางมาดามเดียก่อนนะครับ กับภารกิจที่ได้รับจากสมาคมฟุตบอลครับกับสองรายการสำคัญนี้ เป็นยังไงครับ
ทั้ง เอ เอฟ ซี แล้วก็ในส่วนของ ซีเกมยังไงก็คงจะต้องคว้าชัยชนะกลับมาให้ได้อะค่ะก็คงจะเป็นภารกิจหลักของทั้งตัวเดเองแล้วก็ของทางทีมทั้งหมดก็ในส่วนของ เอ เอฟ ซี ก็คือเป้าหมายก็คือเรื่องของการผ่านเข้ารอบ qualify เข้าไปเล่นในรอบจริงนะคะที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศจีนปีหน้านะคะแล้วก็ในส่วนของซีเกมแน่นอนมันกลายเป็นมาตรฐานของคนไทยไปแล้วก็คือเรื่องของเหรียญทองนะคะในส่วนของฟุตบอลชายนะคะในในส่วนของการแข่งขันซีเกมค่ะ ก็ในส่วนของการเตรียมทีมนะคะจริงๆเราก็มีการพูดคุยกันตลอดนะคะแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะในการเตรียมตัว ทีมเองน้องๆนะคะวิธีการฝึกสอนเทรนนิ่งทุกอย่างจริงๆเราก็ทำงานควบคู่กันมาตลอดก็เริ่มตั้งแต่เรื่องของตั้งแต่เมื่อ เมื่อปีที่แล้วก็คือตอนเดือนมิถุนายนที่มีเรื่องของ Nation Cup ก็คือทีมเองก็คือ develop แล้วก็เตรียมตัวมาเรื่อยๆอะค่ะ
คือจริงๆแล้วเรา เราก็เสียดายคนที่โดนตัดออกไปนะครับแต่ว่า เราต้องเอาคนที่พร้อมที่สุดแล้วก็ที่สำคัญก็คือ พร้อมณตอนนี้แล้วก็ตอบโจทย์เราที่สุดคือฟุตบอลชุดนี้ จุดเด่นก็คือ เอ่อความก้าวร้าวในการเล่น ก้าวร้าวนี่คือก้าวร้าวในการเล่นฟุตบอลนะครับเอ่อเขาเรียกว่ามีหัวจิตหัวใจที่ ที่มุ่งมั่นแล้วก็ที่สำคัญคือร่างกายต้อง ต้องดีด้วยเพราะว่าเรา เวลาเรารับหรือเราจะลุกเนี่ยเราก็ไปทั้งทีมนะครับเราคงไม่มีให้ใครไปหนึ่งคนแล้วก็ที่เหลือคอยอยู่ข้างหลัง นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมาพร้อมๆกันฉะนั้นสภาพร่างกายสำคัญมาก
ก็คงมีบ้างนะคะเพราะว่า ตั้งแต่ตอนที่ตัดเรื่องของทีมอายุใช่ไหมคะปกติก็คือจะต้องใช้อายุผู้เล่นไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมาเลเซียก็วางกำหนดตัวผู้เล่นรอบนี้เนี่ยก็คือต่ำกว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะแล้วก็ทำให้ก็คือน้องๆหลายๆคนในในทีมณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะใหม่นะคะน้องบางคนเคยเล่นเมื่อ ยู สิบเก้า ยู สิบหก มาบ้างแต่ว่าก็มีน้องอีกหลายคนที่ก็จริงๆยังไม่เคยเล่นในฐานะตัวแทนทีมชาติมาก่อนแน่นอนเรื่องของความกดดันในสนามเรื่องของ เสียงเชียร์เรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในระหว่างตอนที่น้องลงในช่วง เก้าสิบ นาทีที่ลงไปแข่งขันนะคะแล้วก็ ตอนแรกก็มีเรื่องของวิธีตอนที่จะจับสายเอ่ยอะไรเอ่ยแน่นอนนะคะมันก็มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องต้องพึงระวังแล้วก็ประมาทไม่ได้แต่ว่าอย่างที่บอกสุดท้ายแล้วเนี่ย การแข่งขันมันก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่บนในสนามถ้าน้องเล่นออกมาได้ดีที่สุดเราเตรียมทีมมาอย่างดีที่สุดน้องมีพละกำลังทั้งในเรื่องของจิตใจแล้วก็ร่างกายที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงเนี่ยก็เชื่อว่า ไม่ว่าเขาเรียกนะจะเจอความกดดันยังไงหรือว่าอาจจะเจอเรื่องของเทคนิคหรืออะไรอย่างอื่นที่ทางมาเลเซียที่เป็นประเทศเจ้าภาพเองเขาอาจจะพยายามกันในเรื่องอื่นแต่เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของกีฬาก็วัดกันที่ฝีมือ performance ล้วนๆค่ะ
คือ <coughs> พี่เคยไปเล่นลีกที่มาเลนะตอนที่คนดูเต็มสนาม คนที่มาเลเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วด้วยความจริงจังมาก นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันอยู่ที่ตัวเราว่าเราคือในสนามไม่มีใครทำอะไรเราได้ นะมันมีแค่กรรมการแล้วก็คู่ต่อสู้ นะครับหรือที่อินโดแม้กระทั่งเผาสนามหรือเป็นแสนคนเนี่ย เขาทำอะไรเราไม่ได้นะแล้วฟุตบอลปัจจุบันเนี่ย มันคงไม่มีการขว้างหินหรือ ปาส้มโอลงมาเหมือนเมื่อก่อน นะฮะฉะนั้นมันมันปลอดภัยมาก มันอยู่ที่ฟอร์มการเล่นในวันนั้นว่าถ้าเกิดเรา สามารถเล่นแล้วเรากดดันเขาได้เราทำให้เขา เอ่อท้อถอยได้ ผมว่าเจ้าภาพก็ไม่สำคัญ แต่ที่สำคัญคือเราต้องผ่าน สามนัดนี้ไปได้ก่อน เราต้องแสดงศักยภาพเห็นก่อนว่าถึงเขาจะเอาเขาจะบอกว่าจะไม่เอาชุดซีเกมมา แต่เราก็ต้องไม่สนว่าจะซีเกมหรือไม่ซีเกมแต่นี่คือบ้านเรานี่คือทีมฟุตบอลของเรา เราต้องแสดงเขาเห็นว่าเราเล่นแบบเนี้ย คุณเตรียมทีมมาสู้เราแล้วกันครับ
มันมีในกระแสทั้ง <coughs> ในโซเชียลทั้งอาจจะ
ครับครับ
ดีหรือว่าอาจจะไม่ดีกับทางโค้ชโย่งเอง
ครับ อ่าครับครับ
ตรงนี้รู้สึกกดดันไหมเพราะว่าต้องพาทีมทั้งรายการแรกด้วยต้องผ่านให้ได้แล้วก็ในซีเกม มันไม่มีเป้าหมายอื่นอะนอกจาก
คือจริงๆถ้าถามว่าโซเชียลนี่ผมผมไม่เคยเล่นไม่เคยอ่านอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลมาเนี่ยก็ ประสบความสำเร็จมาตลอดนะครับฉะนั้นผมว่าถ้าถ้าถ้าคนกลุ่มหนึ่งจะมาทำฟุตบอลแล้วก็ มันจะมีสมหวังหรือไม่สมหวังเนี่ย ผมมองว่ามันมีทั้งเหตุและผลนะครับ เอ่อ คนที่อยู่ ในแป้นคีย์บอร์ดเนี่ย ผมยอมรับเลยว่าเก่งทุกคน นะครับมันไม่มีใครไม่เก่งแน่นอน แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณลองมาอยู่ตรงผมแล้วผมมาอยู่ตรงคุณเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกรู้เลยว่าอย่างผมไม่อ่านไม่เป็นไรแต่ผมไม่อยากให้ตัวนักเตะหรือใครๆมาอ่านแต่ว่าผมบอกเลยว่าถ้าผมกล้าลงมาทำแล้วผมก็ไม่กล้าผมก็กล้ารับคำวิจารณ์แน่นอน
สุดท้ายครับจะบอกกับแฟนบอลไทยยังไงครับกับภารกิจสองภารกิจนี้ครับ
ครับ เอ่อคืออย่างน้อยผมว่าอย่างทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียเราเล่นในบ้านนะฮะผมเคยเป็นนักฟุตบอลที่ คนดูเต็มสนามมาแล้ว ผมก็อยากให้นักฟุตบอลที่เป็นรุ่นหลังผมเนี่ย ได้รับตรงนั้นบ้างนะครับ มันไม่มีใครที่จะเล่นฟุตบอลโดยที่ไม่อยากมีคนมาเชียร์นะครับ คุณเคยเข้าไปเชียร์ทีมชาติชุดใหญ่ยังไง ผมว่าการเข้ามาเชียร์รุ่นหลังแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันเป็นประวัติศาสตร์นะ ผมอยากให้การเชียร์ฟุตบอลเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมมากกว่าเออเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น เป็นแฟชั่นนะครับประเทศเรามีประเทศเดียวในโลก นะครับทีมฟุตบอลเรามีทีมชาติไทยทีมเดียวแต่หลายชุด ฉะนั้นผมว่าจะด่าหรือจะชมเข้ามาเชียร์ครับ
ยังไงก็ฝากนะคะแฟนบอลนะคะชาวไทยทุกๆคนนะคะที่ตอนนี้กำลังดูผ่านทางช่องไทยรัฐอยู่นะคะเราก็จะมีการแข่งขันนัดแรกนะคะในวันพรุ่งนี้รอบเวลาทุ่มตรงนะคะกับประเทศมองโกเลียนะคะซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มองข้ามไม่ได้เลยเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ได้โค้ชที่ค่อนข้างจะมีความสามารถซึ่ง ยังไงก็ฝากแฟนบอลชาวไทยนะคะติดตามเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจน้องๆทีม ยู ยี่สิบสาม นะคะเราแข่งไม่ไกลค่ะที่สนามสุพัชลาไสยนะคะนั่ง บี ที เอส ไปได้ใกล้ๆถ้าเกิดใครที่อยู่ในกรุงเทพสามารถไปได้ก็อยากให้ไปเชียร์น้องๆถึงที่ขอบสนามแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกไปยังไงก็ฝากติดตามเชียร์นะคะผ่านช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองหรือว่าให้กำลังใจน้องๆผ่านใน Facebook นะคะ YouTube Live ค่ะ